มีหมอนไหมลุงปุ๊ก มีหมอนไหมลุงปุ๊กมีหมอนไหมลุงปุ๊กมีหมอนไหมแม่คะเดี๋ยวหนูเล่นน้ำกันใช่ไหมคะเดี๋ยวแม่อ่านหนังสือให้หนูฟังได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอเคครับ
แม่หยิบมาเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้
นิ้ววิเศษ
นี่ นิ้ววิเศษเอาไหม
เอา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 
โอเค นิ้ววิเศษ
นิ้ววิเศษครอบครัว
ใช่แล้ว
ครอบครัวเก๊กเหรอครับ
ใช่ไหมล่ะ
ข้างในน่าจะมีครอบครัว
นำแสดงโดย
แม่ด้วย ไปเลย
ฟาร์มใกล้บ้านของเราเป็นของครอบครัวเก๊กซึ่งมีลูกสองตน เป็นชายทั้งคู่ ชื่อฟิลิปและวิลเลียม
นอนยังเป็นต้องนอนเลย
บางทีฉันก็ไปเล่นกับเด็กทั้งสองตนนั้น
มันไม่ดีว่าเธอ
ที่ฟาร์มของเขา
อาลาบาโดปอโด
ฟินจังเลยอ่ะ
บาลาปอนา
ฉันเป็นเด็กหญิงอายุแปดขวบ
เน
ฟังดีๆนะ ฉันเป็นเด็กหญิงอายุแปดขวบ
อ่ะ
ฟิลิปก็อายุแปดขวบเท่าฉัน
ขวบ เก้าสาม
วิลเลียมแก่กว่าเราสามปี วิลเลียมอายุเท่าไหร่
ยังไงสิบเอ็ด
อ่ะ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ เขาอายุสิบเอ็ดขวบ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีเหตุการณ์ตลกเกิดขึ้นแก่ครอบครัวชาย
เก๊กและลูกเล็ก
ทั้งคู่ชอบล่าสัตว์ยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด ทุกเช้าวันเสาร์เขาจะถือปืนเข้าป่าเพื่อล่าสัตว์และนกต่างๆ
วันนี้นอนต่อเถอะ
แม้แต่ฟิลิปซึ่งอายุแปดขวบก็มีปืนเป็นของตัวเองแล้ว
ตั้งแต่คุณโตได้ไหม
ฉันไม่ชอบการล่าสัตว์ ไม่ชอบเลยจริงๆ ไม่ดีเลย แต่พวกผู้ชายไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เด็กจะไปเที่ยวล่าสัตว์เพื่อความสนุกสนาน
มาหลับกันเถอะหนาวเราหนาวกัน
ฉันเคยพยายามให้ฟิลิปและวิลเลียมเลิกล่าสัตว์
ใช่ไหมบุญ เดี๋ยวเรามาอีกรอบนึงเราก็จะหนาว
ทุกครั้งที่ไปฟาร์มของเขา ฉันจะหาเหตุผลต่างๆมาพูดเกลี้ยกล่อม แต่เขาหัวเราะเยาะความคิดของฉันทุกที
หลา
ฉันเคยพูดเรื่องนี้กับคุณเกรก แต่เขากลับเดินผ่านฉันไปเฉยๆ ราวกับว่าฉันไม่ได้อยู่ตรงนั้น วันหนึ่ง
ตาย
ฉันเห็นฟิลิปและวิลเลียมกลับจากป่าพร้อมพ่อของพวกเขา
ถ้าไปกับมิเตอร์มันจะโดนแม่ไงใช่ไหม
พวกนั้นหามกวางน้อย น่ารักมาด้วย ภาพที่เห็นทำให้ฉันรู้สึกโกรธ
อย่า
จนต้องตะโกน เมื่อกี้เขาหามอะไรกลับมาด้วย
ฟังน้อยแต่หนูไม่ได้ยินมาเลยนอนหนูก็
โอเค โอเค
น้ำเข้าหู
เด็กผู้ชายทั้งสองหัวเราะและทำหน้าล้อเลียนฉัน ส่วนคุณเกล็กบอกให้ฉันกลับบ้านไปเสีย เอาเวลาไปยุ่งกับเรื่องของตัวเองดีกว่า ได้เรื่องเลยทีเดียวแหละ ฉันโกรธสุดขีด ไม่ทันจะยับยั้งชั่งใจ ฉันทำบางสิ่งบางอย่างโดยไม่เจตนา
ได้ยินไหม
ฉันใช้นิ้ววิเศษ ไปที่พวกนั้น แย่แล้ว ตายละ ฉันสาปครอบครัวเกล็กหมดทุกตนเลย รวมทั้งนางเก๊กซึ่งไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วย หลายเดือนต่อมาที่ฉันตั้งใจว่าจะไม่ใช้นิ้ววิเศษใส่ใครอีก นับแต่ชี้คุณครูวินเทอร์ ครูประจำชั้นหญิงของฉันแล้ว ครูวินเทอร์ที่น่าสงสาร
ทวิเตอร์
วันนั้นเรากำลังเรียนเรื่องการสะกดคำ
ทวิตเตอร์
ศัพท์ต่างๆ คุณครูสั่งฉันว่า คุณครูชื่ออะไรนะ
ครูวิเทอร์
ครูวินเทอร์ยืนขึ้นและสะกดคำว่าแมวสิ ง่ายออกค่ะ K A T cat ไงคะ เธอนี่เป็นเด็กที่ใช้ไม่ได้เลย
ถูกป่ะแม่ K A D K
หนูไม่ใช่เด็กใช้ไม่ได้นะคะ หนูเป็นเด็กดี ไปยืนหน้าฉันโน่น ฉันโกรธมาก โกรธจนสุดขีด และชี้นิ้ว และชี้ครูวินเทอร์ นิ่งและนาน และก็ได้เรื่องทันทีเลย
หางอก อ่า
<laughs> ทายสิคะว่าเกิดอะไรขึ้น
มีหนู
ครูวินเทอร์มีหนวดออกมา เป็นหนวดสีดำ
น้ำพอหรือยัง
เหมือนหนวดแมว
พอแล้วบอลลี่นอนกันได้ต่อเลย
แต่หนวดของครูเส้นใหญ่กว่า
ต้องเอาตัวให้เราเลยลอยอยู่ในบนผิวน้ำเราจะได้ไม่หนาว
แถมงอกออกมาเร็วเหลือเกินประเดี๋ยวเดียวก็ยาวไปถึงใบหู เด็กๆหัวเราะครืนจนคุณครูต้องถามว่า
โอเคไหม
พวกเธอขำอะไรกันหนักหนาบอกครูได้ไหม
มันก็คงเติมน้ำอยู่กับใบระบายโบ
เด็กๆเขาขำอะไรกันลูก
อาจจะจ้ำขี้คนนี้ก็จ้ำ
มีหาง
และอะไรอีก
ขี้
มี
คนนั้นก็จ้ำขี้
หนวด มี
เออ
คนนี้ก็ขี้
สีดำ
ใครใครมีหางมีหนวดมีสีดำ
คุณครูวิเทอร์
คุณครูวินเทอร์ เมื่อพวกครูหันไปเขียนกระดาน เราก็เห็นหาง ขนาดเป็นพวงใหญ่ ฉันไม่อาจเล่าได้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น
ว้าว มันปีเลย มันจะปีนน้ำไม่ได้